ขอน้อมกราบ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมระลึกถึงบุญคุณ นะ นิยตโพธิสัตว์พ่อท่านสมณโพธิลักษณ์ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ขอคารวะภันเตและก็หมู่สงฆ์ทุกรูปที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อ้าวเจริญธรรมญาติโยมศรีมาอโศก อาตมาก็มาอาศัย สถานที่เพื่อไปหาหมอพรุ่งนี้ก็จะไปหาหมอไปแต่เช้าละหมออยู่ที่ปะทาย ก็มีคนญาติโยมที่ศรัทธาเสียสละทรัพย์สิน ช่วยดูแลรักษา สมณะที่ไม่มีเงินสักบาท มีเงินไม่ได้ผิดศีลผิดวินัย เราก็พยายาม รักษาธรรมรักษาวินัย เพิ่งกลับจากไปแสดงธรรมร่วมกันกับวัดพันลำ ที่จังหวัดบึงกาฬ ติดแม่น้ำโขง ก็มีคนมาฟังธรรมกันมาปฏิบัติกันมาค้างคืน สองร้อยกว่าคนนู่นนะ ส่วนมากจะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงจะ แต่งชุดขาว แต่ไม่ปรงผม ส่วนปรงผมก็มี ปรงผมก็มีแม่ชีแต่งชุดขาว แล้วก็ถีกักสีกักก็เป็นสัมมเนรีก็มีสัมมเนรีลาหลายจังหวัด แล้วก็มี สวมคลองผ้าเหมือนพระนั่นแหละ ก็เรียกว่าภิกษุณีเป็นภิกษุแต่ผู้ผู้หญิงนะ ก็มาร่วมกันในประเทศไทย มีเรื่องศาสนา แต่ศาสนาที่จะเข้าล็อกเข้าตรงประเด็นนั่นนะ ก็จะมีน้อยเขาเรียกว่ามีนักบวชที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินทอง ส่วนเงินทองข้าวของ ก็ให้กรรมการก็เรียกว่าไวยาวัจกร จัดงานเนี่ยมีผู้ที่ช่วย เรื่องอาหาร จัดงานที่ผ่านมาเป็นอาหารที่เป็นอาหารมังสวิรัติ ไม่มีเนื้อสัตว์ แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติศีลกัน มาก็ไปเทศเรื่องศีล เรื่องทาน เรื่องทานเรื่องศีล แต่ยังขาดภาวนา <laughs> คนไม่เข้าใจภาวนาทุกวัน ภาวนากับวิปัสสนามันคืออย่างไรเนี่ย ไม่เข้าใจพูดไปก็ไปถูกแต่สมถะไปถูกแต่เรื่องสมถะ อ่า นะภาวะเนี่ยภาวะนะก็คือสภาวะจิตที่หลุดพ้นจากกิเลส ภาวนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เอ่อ เป็นเรื่องที่ปฏิบัติหลังจากศีล หลังจากทานศีลภาวนา นี่เป็นอนุปุพพิกถา เป็นสำหรับเบื้องต้นสำหรับพุทธศาสนาเนี่ย ที่ยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องทำทาน เรื่องทำทานทำทำทานวัตถุทาน แรงกายเนี่ยก็คือแรงกายก็คือเสียสละทางแรงกายเสียสละทางทรัพย์สิน แล้วผิดหรือถูกก็แยกประเด็นที่จะเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้ามิจฉาทิฏฐิมันก็เป็นนัตถิทินนัง ทำทานอธิษฐานขอ ให้ร่ำให้รวย <laughs> แล้วบุญก็คิดว่าจะไปเอาชาติหน้าลงทุนไว้แต่ชาตินี้นั่นเป็นเรื่อง นัตถิทินนังยังไม่สัมมาทิฏฐินะ สัมมาทิฏฐิทิฏฐิที่มันถูกตรง ที่มันเกิดผล ใครเห็นว่าทำทานเกิดผลไม่เกิดผลอย่างเงี้ย จะมาก็มีธรรมะเป็นทาน ธรรมะเป็นทานก็คือปฏิบัติให้มี ความลดความโลภความโกรธได้นะมีกิริยาอาการที่เป็นสงบนี่แหละก็เป็นธรรมะเป็นทาน แล้วก็จะมีสภาวะ จิตหลุดพ้นจากกิเลสไปพูดไปคุยให้เกิดความเข้าใจคนเข้าใจก็ลดละกิเลสตามได้ ก็เป็นธรรมะเป็นทานเหมือนกันนะ ส่วนวัตถุทานก็พิมพ์หนังสือแจก เป็นวัตถุที่แจกพิมพ์ซื้อแจกวัตถุทาน ร่างกายเราก็คือเสียสละแรงกายก็เป็นวัตถุพลังงานทางวัตถุ ขวนขวายขวนขวายกิจที่คนขวนขวายพวกนี้ เกิดบุญกิริยาวัตถุสิบแหละเกิดบุญ ส่วนสุดท้ายเนี่ย ใจเราที่เราลดถือตัวถือตน กระทบผัสสะ มีความโกรธมีความไม่พอใจมีความชัง มีความชอบพวกนี้ ต้องทานออกเหมือนกันเขาเรียกว่าอภัยทาน ถ้ายังไม่มีความชังอยู่เนี่ยยังเป็นภัยกับตัวเอง ก็รู้จักสลัดนะหรือลงโทษตัวเองเพ่งโทษตัวเองว่ายังไม่ดี ก็ต้องอภัย ก็ต้องใช้อโหสิกรรม กรรมกิริยาที่ไม่ดีก็ผ่านไปแล้ว อ่าไม่ผูกไว้ สิแปลว่าผูกไว้ มันก็ไม่สบายใจ <laughs> ก็ต้องใช้เหตุใช้ผลสลัดออกก็เรียกอภัย ไม่มีภัยในกับตนเองอภัยทานพวกนี้ ต้องศึกษาเบื้องต้นอันนี้ศึกษาเบื้องต้นนั่นแหละ และศีลเป็นหลักสำคัญศีล ทุกวันนี้ ล้มเหลวสังคมล้มเหลว ไปเรียนรู้เรื่อง ต่างๆนานาเนี่ย แต่ไม่รู้เรื่องศีลธรรมไม่รู้เรื่องศีลธรรม ถ้าไม่รู้เรื่องศีลธรรมสังคมไปไม่รอด นะสังคมไทยจะไปไม่รอด ศาสนาเท่านั้นที่จะนำคน ไปสู่ความสงบสุข ร่มเย็น นะ เป็นพี่เป็นน้อง จะอยู่แบบจนๆจะปกครองกันแบบคนจน ไม่ได้กระเสือกกระสนที่อยากจะร่ำจะรวย อยากจะมีเงินเยอะๆอันนั้นคือ ไม่เข้าใจทางหลักชีวิตไม่เข้าใจหลักศีลธรรม ก็จะไปเพ้อความรู้ที่จะสรรหาความสุข นะ คนศึกษาศีลธรรมแล้ว ความสุขมันไม่มี มีแต่ทำดีแล้วจิตว่าง พอเข้าใจไหม <laughs> ทำดีแล้วจิตว่าง นะจิตว่างเขาเรียกว่าสุขะสุนี่แปลว่าดีขะแปลว่าว่าง แต่สุขสมใจสุขผู้จะมีเงินหลายๆได้ตามอำเภอใจจะซื้ออะไรก็ได้ตามใจชอบมันน่ะ อันนั้นมันไม่ใช่สุข มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ นะคนถือสัจธรรมเราจะเข้าใจ คนสังคมไทยส่วนมากนะขอติงหน่อยแม้แต่นักการเมือง นักการเมืองเนี่ยพระติงได้ เขาบอกว่าพระอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการบ้านการเมือง อันนั้นเป็นความคิดที่โง่เง่า <laughs> เรื่องบ้านเรื่องเมืองเป็นเรื่องชั่วพระอย่ามายุ่งว่างั้นนะ พระเนี่ยไม่ยุ่งหรอกแต่พระจะต้องติงต้องบอก เพราะพระจะต้องรับผิดชอบสังคม เพราะว่าพระเจ้าตรัส นักบวชเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น <laughs> อย่าเอาข้าวเขามากินแล้วก็ ไม่มีเมตตา ไม่มีกรุณาที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลในทางที่ถูก ยถาสัพพีก็ไม่แปล ยถาสัพพีเสร็จโยมก็สาธุได้บุญแล้วก็เอาข้าวเขามากิน มาฉัน ฉันแล้วก็หลับลงไปลึกๆอย่าไปคิดไปนึกอะไร เเดี๋ยวมันจะบรรลุเอง ต้องเรียนรู้โลกนะรู้แจ้งโลกเก่าด้วยโลกวิทูเนี่ยรู้โลกเก่าแล้วก็รู้โลกหน้าด้วยไปให้ถึงโลกหน้า นี่คือ พระสงฆ์ แต่พระสงฆ์ถ้าไปเป็นทาสลาภเป็นทาสยศ เป็นทาสสรรเสริญโลกียสุข ก็จะมืดบอด กลับกลายเป็นองค์กรที่ ใช้ทรัพยากรของสังคมมากที่สุด กลับกลายไปสร้างเวียงสร้างวังอยู่มักใหญ่มักโต เอออันนี้อาตมาก็ เราไม่ได้ปฏิบัติไปทางนั้นแล้วปฏิบัติตามพระเจ้าพระเจ้าทิ้งเวียงทิ้งวัง ไม่ไปมียศไม่มีตำแหน่ง ถ้าไปทางนั้นมันจะผิดทาง นั่นคือต้องมักน้อยสันโดษ อยู่ใต้โคนไม้อยู่ให้ได้พระเจ้าสอน แม้จะตายยังไปตายใต้โคนไม้ เพื่อสอนอย่าไปมักมากมักใหญ่มักโตนี่คือแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บวชมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยเป็นเณรอุ้มบาตรบิณฑบาตเลี้ยงชีพต้องมีศีลสิบ นี่เป็นตัวอย่างที่จะสอนประชาชน แต่พระบวชมาแล้วจะเทศทีหนึ่งต้องคิดค่ากันเทศ บ้านนอกๆคนจน ก็พยายามสะสมเงิน สี่บาทห้าบาทมาลงขันให้พระเทศให้ฟังโอ้ แต่พระไปเรียกค่ากันเทศไม่มีธรรมะเป็นทาน มิจฉาอาชีพ เป็นอาชีพที่มีลาภแลกลาภ อย่างนั้นไม่ถูกพระนี่ต้องมีธรรมะเป็นทานเป็นผู้ให้ เป็นผู้ไม่เอาอะไรเลยแต่ให้เขาเลี้ยงไว้ ข้าวก็กินฟรีอยู่แล้วที่พักอาศัยโยมก็หาให้ แต่ยังเทศแล้วยังไปเอาตังค์อีกโอ้ อามาก็เห็นบ้านนอกๆก็ไอ้นั่นแหละพระก็ขึ้นมา วันพระวันอะไรมาเทศยังรวมโยมก็รวมตัวตัง ไอ้บ้านนอกจนๆเป็นหนี้เป็นสิน ลูกเต้าก็มีเสื้อผ้าก็ขาดลุ่งลิ่ง ผ้าห่มก็ไม่เคยมี แต่เข้าวัดแต่ก็มีจิตรวมกันเข้าวัดวันพระทีหนึ่งก็รวมตังไปให้ค่ากันเทศพระก็เทศจบไม่รู้จะเอาไปทำไมเงิน เอาดันไปซื้อบุหรี่สูบ ดันไปอย่างนั้นนี่คือไม่เข้าใจเรื่องศีลธรรม แต่ก็ยังดีอยู่ในสังคมโลก จะเป็นบ้านนอกคอกนาก็เป็นสังคมนิยมยังคิดกลัวบุญกลัวกลัวบาป คิดว่าเป็นบุญแต่ก็กลัวบาปแต่ไม่เข้าใจบุญจริงๆมันคืออะไร ก็มีศรัทธา ก็ยังมีประโยชน์กว่าสังคมของคนรุ่นใหม่ สังคมของคนรุ่นใหม่เนี่ยแม้แต่มหาลัยต่างๆอาจารย์สองร้อยกว่าคนลงชื่อ ส่งเสริม สามกีบว่างั้นนะสามกีบ แล้วก็มีนโยบายว่า พ่อไม่มีบุญคุณแม่ไม่มีบุญคุณต้องเสมอภาคกัน ครูบาก็ไม่มีบุญคุณคือลูกจ้างของพ่อแม่อีกทีว่างั้น <laughs> อันนี้แหละเป็นเรื่องบุญเรื่องบาปยิ่งร้ายแรงเลยไม่เข้าใจต้องเสมอภาคกัน อ่า นี่ก็มาจากคนรุ่นใหม่ที่เรียนไปเรียนจากต่างประเทศมาเนี่ย ก็เอาระบบอะไรไม่รู้ระบบคอมมูนแบบไหนล่ะ มันเป็นความฝันที่อิสระเสรีภาพ ปลุกระดมเด็กจะต้องโค่นล้มศักดินาประชา ราษฎร์จงเจริญอะไรแล้วแต่ละนี่คืออาจารย์นี่คือการศึกษาที่ไม่มีศีลธรรม ออกนอกทางหมด อันนี้ก็ยังจะเลวร้ายกว่าสังคมบ้านนอกที่มีพระแก่ๆให้ยถาสัพพี แม้ไม่รู้ว่าแปลอะไร ก็ยังสำนึกมีส่วนรวม ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยังรู้ว่าพ่อแม่มีบุญคุณ ผู้บาอาจารย์มีบุญคุณพระก็มีบุญคุณพระก็เป็นส่วนรวมของจิตวิญญาณ เป็นส่วนรวมของจิตวิญญาณแม้จะไม่แตกฉาน เรื่องข้อวัดปฏิบัติก็เป็นจารีตประเพณีที่ยังดีกว่าสามกลีบ ในส่วน การศึกษานักการบ้านการเมืองเนี่ย ไปดิ้นรนตาม ทางตะวันตกไปดิ้นรนเอาอย่างอื่น ประเทศไทย แทนที่จะมีหลักพุทธศาสนาก็มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า ประเทศอื่นๆอาตมาไป ดูมาหลายประเทศ <laughs> ประเทศอื่นมีแต่ศรัทธาศรัทธาสร้างเจดีย์เป็นทองคำ อ่าแม้แต่พวกทิเบตแม้อะไรต่างๆเขาก็มีศรัทธาก็ยังดี มีเชื่อบุญเชื่อบาปประเทศจีนก็มีศาสนาหลายเปอร์เซ็นต์ ก็กินเจ แต่ประเทศอื่นๆก็เข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยมีพระที่ดีครองกันมา สายหลวงปู่พุทธทาสสาย หลวงปู่เทศเทศลังสีสายอะไรหลายๆอย่าง สายหลวงปู่มั่น มีมักน้อยสันโดษมีตบะก็ยังดี แต่เมื่อมีอโศกขึ้นมาก็มี เขาไม่ให้เรียกพระให้เรียกสมณะก็มาชนกับศาสนาหลักที่มันออกนอกทาง คนก็งงเหมือนกัน แต่เรา มีหลายประเทศที่ตื่นแล้ว พ่อท่านไปประกาศสัจธรรมที่ราชดำเนิน <laughs> เฮ้พ่อท่านลงไปทำไม พ่อทำไมพูดแรง ให้เถรสมาคมโกรธเอาเรื่องเอาราวขึ้นลงขึ้นศาล อันนั้นเป็นนโยบายของโพธิสัตว์เราอ่านเกมไม่ออกหรอก <laughs> ต้องการให้คนตื่นรู้ตื่นเต็ม นักกฎหมายก็ตื่นรู้ ตอนขึ้นลงขึ้นศาล ว่าสัจธรรมนะ ตอนนี้คนก็ตื่นรู้ขึ้นมาเยอะมันมีสื่อ โซเชียลสื่ออะไรต่างๆนานาผิดถูก นั่นเนี่ย ไอ้ของเก่าก็พยายามจะกลบเกลื่อนของเก่า ไอ้การ รดน้ำมนต์ การทำเดรัจฉานวิชา วัดต่างๆก็ติดป้ายปลุกเสกเครื่องรางของขลังเหรียญรุ่นนู้นรุ่นนี้ คนตื่นแล้วตอนนี้คนตื่นขึ้นมาแล้ว นะมีคนประกาศธรรมะอย่างอาจารย์เบียร์ <laughs> อ่า แล้วก็มีเรื่องต่อสู้กัน เล่นกันทางกฎหมาย อาจารย์เบียร์ก็มีนักกฎหมายเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องตื่นของทางสังคมที่แก้ไข แต่คนยังไม่ตื่น เรื่องการเมืองที่ เอ็นเอียงไปทาง ทุนสามาน จะมุ่งแต่อาจจะหาเงินหาเงินหาเงินเศรษฐกิจเศรษฐกิจ จะต้องสร้างคาสิโนสิ่งที่ผิดกฎหมายก็ให้มันขึ้นถูกกฎหมาย เรานี่ร่วมกับ ศาสนา อิสลามเนี่ยเราร่วมกันได้ ศาสนาคริสต์เราก็ร่วมกันได้เมื่อปีสามสองเนี่ย มีแนวทางเดียวกัน ที่จะพัฒนาคนให้เจริญสู่สังคม ศาสนาถ้าไม่มีหลักประพฤติปฏิบัติไม่มีอุดมการณ์เนี่ย มันไปไม่รอดมั้งกลายเป็น กลายเป็นองค์กรชื่อศาสนาองค์กรแอบอยู่แอบกินกับสังคม อันนี้แหละพระเจ้าประนามต้องมีชีวิตเพื่อผู้อื่น <laughs> จงสร้างบุญจงดูแลประชาชนให้สงบสุขอย่าให้เกิดความทะเลาะวิวาท พระจะต้องสร้างความสงบ พ่อท่านไปลงราชดำเนินในประเทศอเมริกาก็โอ้มีพระองค์หนึ่งสงบ อ่า แล้วก็ประเทศจีนเนี่ย ส่งคณะบริหารมาเลยปริญญาโทมาเรียนมากราบพ่อท่าน อ่ามาเรียนเข้าใจว่าเป็นโพธิสัตว์ <laughs> ตื่น ตื่นตรงที่ไปลงราชดำเนินนี่แหละ แล้วไปลงราชดำเนินได้อะไรได้คนกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นเสื้อเหลือง <laughs> นะและแข็งแรงทางปัญญาเนี่ยก็มีสื่อ ที่จะออกสู่สังคมที่เป็นประโยชน์ อย่าง ท็อปนิวนี่เนี่ย หรืออย่างเปลวสีเงินเนี่ยเป็นสื่อที่มีคุณภาพที่จะ นำพาคัดค้าน ตอนนี้ที่ไปคัดค้านเรื่อง รัฐบาลจะออกกฎหมายเรื่องคาสิโนเนี่ย จะให้เล่นการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรเนี่ย หรือเล่นการพนันเด็กวัยรุ่นจะเล่นการพนันในโซเชียลในอะไรต่างๆนานา จะให้มันถูกกฎหมายฟังดูสิ มีเด็กพุทธธรรมสันติอโศก อันอดีตนะเดี๋ยวนี้เป็นด็อกเตอร์แล้ว <laughs> เป็นด็อกเตอร์ที่ออกมาคัดค้านไปเรียนต่างประเทศเด็กเรานี่แหละ ลูกหลานเรานี่แหละ เป็นด็อกเตอร์ชิตวันเนี่ยมีคนเดียว <laughs> ออกมาค้านมานู่นมานี่ก็มีสื่อ มีสื่อมีสื่อ มีเปลวสีเงินเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย ยังเชียร์ เออมีทิศทางที่ยังจะนั่น แต่ก็มี นักศึกษา ไม่กี่คนเป็นกลุ่มหนึ่งมาคัดค้าน คัดค้านบ่อนคาสิโนเนี่ยแต่ครูบาอาจารย์เงียบหมดมันคืออย่างไรนี่คือการศึกษา ถ้าครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆนานาเห็นไม่ควรไม่ถูก แต่ยังไงเงียบกริบไม่มีปัญญาทิศทางของ แต่มันจะมีมองว่า จะให้เงินมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมั้งนั่นแหละคิดอย่างนั้น อ่าก็ไม่กล้ามาแม้แต่พระ แต่ท่านหลับตานะท่านหลับไม่เกี่ยวกับบ้านกับเมืองอ่าว่าแล้วท่านก็หลับต่อ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสังคมไทย แต่มีอโศก ที่เราจะต้องทำหน้าที่ อันไหนที่ทางสังคมทำลายหลักศีลธรรม อบายมุขผู้เจ้าตรัสว่าเป็นเหตุแห่งความชิบหาย แม้แต่น้ำเมาเงี้ยน้ำเมาสุราเงี้ย จะไปขยายโรงงานเปิดสุรามากขึ้นมากขึ้น มันจะเก็บภาษีเข้าไปสู่เป็นเงินเดือนของ ราชการเนี่ย มันคิดตื้นๆแต่ประชากรทรัพยากรของชาติคือประชาชน นี่คือประชากรของชาติ แม้แต่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาราชภูมิพลอดุลยเดชที่ ท่าน สวรรคตไปแล้วก็ตาม ตอนอยู่เนี่ย เราจะปกครองกันแบบจนๆ ฟังไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> เราจะ ขาดทุนของเรา คือกำไรของเรา เขามองไม่ออก แม้แต่นักการเมืองไทยก็ยังฟังไม่รู้เรื่อง เราเนี่ยรู้เรื่องดีเพราะมันเป็นเศรษฐศาสตร์เป็นเศรษฐกิจพอเพียง มาจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มักน้อยสันโดษ ยอมเสียสละนี่คือกำไรของสังคม นี่นักการเมืองผู้บริหารมองไม่ออกจะมุ่งหาเงินกับอำนาจ <laughs> รอเก้า เงินกินไม่ได้ เงินน่ะคือกระดาษที่เปื้อนสีกินไม่ได้ เกิดน้ำท่วมเกิดอะไรเนี่ยต้องไปช่วยเดี๋ยวนี้ไปช่วยเขาก่อนไปเลย มีอาหารมีอะไรไปแจกอยู่แจกกินไปดูแล ไม่ใช่ว่าจะ รองบอันนู้นอันนี้ งบเงินเนี่ยมันกินไม่ได้ แต่งบของพระมหากษัตริย์ท่านมีเพื่อประชาราษฎร์เพื่อประเทศชาติ มีกองทุนเนี่ยเพื่อจะไถ่ประเทศนี่เป็นหลักสำคัญ พวกมหาวิทยาลัยต่างๆเรียนไม่รู้หรอกมีแต่จะโค่น <laughs> ยุแยงเด็กให้ไปผิดกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองอะไรพวกนี้มีแต่จะละโค่น ประเทศอื่นเขาต้องการจะโค่นเพราะมันความแข็งแกร่ง หลักสามสีธงชาตินี่แหละ สถาบัน ศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันชาติก็คือประชาชน มีความรักสามัคคี อันนี้คืออำนาจของชาติ แต่ถ้าการเมืองไปเห็นแก่เงินแก่อำนาจวิ่งตามประเทศอื่นนะ จะออกบ่อนคาสิโนเพื่อจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ มันแก้ตรงไหนแล้วเอาคนไปนั่งเล่นการพนันน่ะ แม้แต่ ประเทศจีนผู้นำประเทศจีนสีจิ้นผิงยังติงเลย ถ้าอนุมัติลงไปแล้วเนี่ยแก้คืนยาก การพนันเป็นเหตุแห่งความชิบหาย คนไปนั่งเล่นเงินผัดไปผัดมาผัดไปผัดมานั่นน่ะ อ่า แล้วผู้เสีย ผู้เสียการพนันก็จะเสียหมดบ้านหมดที่ดิน และมันจะเป็นอะไรอ่ะ มันก็จะเป็นโจรเท่านั้นเองมันไม่มีจะกินไม่มีจะอยู่ มันก็ปล้นกันเท่านั้นเองอาชญากรรมอาชญากรเต็มบ้านเต็มเมือง และประเทศกัมพูชาเนี่ย เศรษฐกิจดีไหม เปิดบ่อนพนันเศรษฐกิจดีไหมเป็นปัญหาที่ทำลายเศรษฐกิจแก้ไม่ได้ อ่าเป็นโจรเป็นมันมันมัน มันจะค้ามนุษย์ด้วยซ้ำ แล้วก็เป็นแหล่งคอมคอมพิวเตอร์อะไรเข้าไปคลองไปอะไรเนี่ยแก้ไม่ได้เลย เสียเจิ้นผิงติงอ่ะ ติงติงนายก <laughs> ผู้บริหารประเทศไทยเนี่ยนะ แต่มันมองว่าจะหาเงินหาเงินหาเงิน อันนี้คือประเทศอื่นล้มเหลวมาแล้วระบบทุนสามานล้มเหลวมาแล้วก็คือ ดิ้นให้เงินมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เอาทุนต่างชาติมาลงทุนแปรทรัพย์สินเป็นทุน เอาถนนหนทางเข้าตลาดหุ้นเอาน้ำเมาเข้าตลาดหุ้น และคนมันกินมันเมาเนี่ยเศรษฐกิจมันจะดียังไงล่ะวัยรุ่นก็เอาแต่เมาแต่เมา ไม่เอางานเอาการ โยนทุนโยนเงินจ่ายไปแต่ไหนก็ไปกินไปเมา <laughs> แล้วไปเล่นการพนันอย่างเงี้ย แค่กีฬามันก็พังแล้วกีฬาเล่นกีฬาเนี่ย เปิดสนามกีฬาเล่นกีฬา แท็กซี่ มันก็ไปจอดรถเล่นพนันเล่นกีฬากันเล่นแข่งม้าอะไรพวกเนี้ย มันไม่ไปขับแท็กซี่วันวันหนึ่งดูแม้แต่ดูไอ้อะไร มวยอะไรแล้วแต่ละ การพนันเนี่ยแล้วคนก็ไปจดเสียเศรษฐกิจและชะงักเลย เสียเวลา แล้วก็ทุนรอนไม่ได้สร้างสรรค์ ยิ่งไปนั่งเล่นการพนันน่ะ <laughs> มันเศรษฐกิจดีตรงไหนล่ะ จะดีตรงไหนไปนั่งเล่น ก็เงินก้อนนั้นก็เวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมา มันจะให้ต่างชาติเข้ามาต่างชาติเข้ามาเขาก็เป็นนักเซียนพนัน สุดท้ายก็จะ อะไรก็จะแบ่งให้เขาหมดอ่ะขอให้พวกเราศึกษาศีลธรรมให้ดีเวลามันเกิน <laughs> อ้าวโอกาสหน้าก็คงจะได้สาธยายกันพูดกันต่อในเรื่องที่ตกค้างที่ยังไม่ได้พูดสำหรับวันนี้ก็ขอเอวังแต่เพียงแค่นี้